แฟนๆรายการ The People Show ทุกท่านครับท่านใดที่ศรัทธาเลื่อมใสในองค์พระพุทธจารย์โตนะครับท่านผู้ชมฮะผมแนะนำเลยนะฮะก็มีพิพิธภัณฑ์อยู่ที่ลำลูกกานะฮะท่านผู้ชมฮะตรงนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีนี่ผอ.ฟ้าเพิ่งจะเปิดเป็นพิพิธภัณฑ์นะครับแล้ววันนั้นเนี่ยผมไปถ่ายสกู๊ปไปสัมภาษณ์พี่ฟ้าให้
ค่ะ อืม ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ
องค์หลวงพ่อปิดตามาด้วยนี่นะฮะอายุเก่าแก่100
โอ้โฮค่ะ
กว่าปีนี่นะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปที่พิพิธภัณฑ์นี้กันดีกว่าเพราะว่าของเก่าวัตถุโบราณเพียบเลยมีอะไรน่าสนใจติดตามกันเลยครับ
อืม
ทุกท่านครับตอนนี้ผมอยู่ที่สถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีอยู่ย่านลำลูกกานะครับที่นี่นะครับเขาปรับปรุงให้เป็นพิพิธภัณฑ์อนุรักษ์พุทธศิลป์มรดกไทยมรดกธรรมสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีซึ่งด้านในครับมีโบราณวัตถุและก็ประวัติเกี่ยวกับองค์สมเด็จหลวงพ่อโตเยอะแยะมากมายเลยนะครับตามผมไปพบกับผอ.ฟ้าด้านในกันเลยครับ ด้านในก็คือพิพิธภัณฑ์หลวงปู่โตนะครับแต่ว่าเท่าที่ผมดูเนี่ยนะฮะก็จะเป็นภาพของหลวงปู่โต ในเหตุการณ์สำคัญสำคัญต่างๆนะครับแต่ว่าผมคงอธิบายได้ไม่ดีเท่ากับคนที่ทำพิพิธภัณฑ์นี้ขึ้นมานะครับเดี๋ยวเราไปพบกับพี่ฟ้ากันเลยครับ เจอแล้วครับตอนนี้ผมอยู่กับพี่ฟ้าพรทิพาสุพัฒนุกูลนะครับผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวีสวัสดีครับพี่ฟ้าครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เซอร์ไพรส์มากเลย
คือได้ยินมานานแล้วฮะว่าพี่ฟ้าเนี่ยก็จะมีความศรัทธามีความเลื่อมใสหลวงปู่โตอย่างมากเลยแต่วันนี้พี่ฟ้าก็คือเปิดบ้านแล้วก็ทำเป็นพิพิธภัณฑ์
ใช่ค่ะ ก็ ใช่ค่ะ เหมือนเป็นที่พักพิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อาจจะหาชมได้ยาก แล้วก็ วันหนึ่งวันไหนก็มี เซนส์สัมผัสหรือจิตสัมผัสแล้วว่าจะถวายเป็นสมบัติของประเทศชาติ
จริงๆพี่ฟ้าเนี่ยอยู่ในวงการพระเครื่อง
ค่ะ
ใช่ไหมครับโหหลายสิบปีแล้วนะฮะ
โอ้ตั้งแต่7 ขวบนะ
โอ้โหตั้งแต่7 ขวบ
ถ้าจริงๆแล้วศึกษาเรื่องพระก็อยู่กับพระมาตลอดนะ
อ๋ออยู่กับพระมาตลอดและทำไมอะไรมาดลใจให้วันหนึ่งเนี่ยพี่ฟ้ามาศรัทธาหลวงปู่โตแล้วก็ตั้งใจที่จะทำเป็นพิพิธภัณฑ์เลยอะฮะพี่ฟ้า
ใช่ค่ะ ท่านเจ้าคุณน้อยอ่ะท่านเป็นผู้ตั้งชื่อให้เลยนะท่านว่าเมื่อสิ่งของล้ำค่าอยู่กับเรามากมายก็แสดงว่าเรามีบุญบารมีในการที่จะต้องรักษาสิ่งของเหล่านี้แต่วันข้างหน้าก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้ควรเป็นพิพิธภัณฑ์ไว้ศึกษาให้ลูกหลานไทยได้เป็นกรณีศึกษาค่ะก็เลยเปิดบ้านตัวเองอะค่ะเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ให้ทุกคนได้เข้ามาชมโดยไม่ต้องใช้เงิน
ครับ ครับ ถ้าสำหรับบุคคลทั่วไปที่มีความศรัทธาหลวงปู่โตแล้วมาที่พิพิธภัณฑ์เขาจะได้ศึกษาเรียนรู้อะไรบ้างครับพี่ฟ้าครับ
ค่ะ นี่คือการเล่าเรื่องด้วยภาพถ้าเราดูนะ
ครับ
ปีพศ ลองอ่านได้เลยค่ะท่านเจ้าคุณสมเด็จทำอะไรแล้วก็มีการบรรยายด้วยภาพปี 112404 ระบุไปตั้งแต่เริ่มของท่านทำอะไรบ้าง พระที่อยู่ในนี้กี่ล้านองค์ แต่เราไม่ใช่เชิงพาณิชย์ลองดูพระพิฟ้าให้ประชาชน ฟรีถวายโครงการวัดละ 1,000 องค์ทั่วประเทศตอนนี้ 200 กว่าวัดแล้ว รับบางวัดก็ 10,000 องค์ ถวายให้อย่างเดียว เราไม่มีไปมีนอกมีในหรือไปรับเงินของวัดไม่มีสามารถตรวจสอบได้ทุกวัด
บอกแฟนๆรายการแบบนี้นะฮะคือวันนี้ที่ผมมาหาพี่ฟ้า วันนี้คือวันก่อนที่จะเปิด
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะเปิดเป็นทางการคือ 28 กันยายน 67 นะเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้สุดพิเศษจริงๆสำหรับแฟนรายการ
ใช่ค่ะ
The People Show เราจะได้เห็นพิพิธภัณฑ์ก่อนใครเพื่อนเลยรบกวนพี่ฟ้าพาชมหน่อยได้ไหมฮะ
ค่ะ ได้เลยค่ะ
นี่คืออีกโซนหนึ่งของพิพิธภัณฑ์นะครับพี่ฟ้า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ตรงนี้เหมือนมีของโบราณเยอะมาก
ตรงนี้คือพื้นที่ที่เวลาให้ความรู้เวลาประชาชนเอาพระมาเช็คว่าเป็นพระแท้ไหมหรือเป็นพระปลอมถ้าเป็นพระปลอมปุ๊บพี่ฟ้าก็จะอธิบายว่าพระปลอมเป็นอย่างไรพระแท้เป็นอย่างไรมีองค์ครูไว้เปรียบเทียบจุดตรงนี้ก็คือไว้ตรวจสอบพระให้กับประชาชน ฟรีนะก็จะแลกพระปลอมไว้ทำพิพิธภัณฑ์เพื่อเป็นการศึกษาอีกว่านี่คือพระปลอมให้ลูกหลานคนไทยได้เรียนรู้
อันนี้คือหีบโบราณไหมฮะ
หีบ โบราณวังหน้าสมัยสมเด็จพ่อร.5 รัชกาลที่ 5 หีบอันนี้เวลาเปิดมาข้างในก็จะเป็นพระสมเด็จสายวังมาพร้อมกันกับหีบโบราณทั้งหลายถ้าเป็นสายวังก็คือหีบจะพิเศษค่ะมีพิถีพิถันมีเม็ดหยกเม็ดพลอยมีเม็ดทับทิม
อ๋อ ถ้าพูดถึงหีบโบราณที่พี่ฟ้าเก็บสะสมเอาไว้มีประมาณเท่าไหร่ครับพี่ฟ้า
200 ต้นๆค่ะเฉพาะสายวัด
แล้วมีสายว่างอีก
สายวัดก็คือเนี้ยค่ะสายวัดทั่วไปก็คือหีบ
นี่อย่างนี้
จะแบบนี้ถ้าสายวังก็คือจะมีประดับเพชรประดับพลอยหรือเรียกว่าทรงเครื่องดูได้หมดนะ
เปิดดูได้ใช่ไหมฮะโอ้โห พี่ฟ้าได้มาทั้งอย่างนี้เลย
คือเปิดมาก็เต็ม
ก็เต็มอย่างนี้เลย
จะแนะนำว่าหีบถ้ายัง้ไม่ผ่านการเปิดจะต้องเต็มปริ่มจะไม่ปนสเปะสปะแล้วพระสายวัดก็คือสายวัดสายวังก็คือสายวัง
โอ อ๋อเหรอฮะ จุดต่อไปที่พี่ฟ้าจะพาไปชมคือ
ด้านในค่ะ
ครับเดี๋ยวให้พี่ฟ้าเล่าเรื่องนี้ด้วยเพราะว่าของเก่านี่เต็มเลยนะฮะ จะต้องมีอะไรที่พี่ฟ้าฝันถึงนิมิตถึงเพราะพี่ฟ้าบอกว่าของเหล่านี้มีทั้งคุณแล้วก็อาถรรพ์ด้วย
พี่ฟ้าไม่ค่อยได้เจอหรอกแต่เด็กๆอ่ะที่ดื้อเจอบ่อย คนที่อยู่ที่เนี่ยจะเจอบ่อยถ้าห้ามแล้วไม่ฟังก็จะเจอก็เพราะว่าที่นี่คือมีทั้งคุณและโทษคือถ้าคนที่อยู่อาศัยเนี่ยปฏิบัติดีเขาก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาแต่ถ้าเขาดื้อรั้นพูดเตือนไม่ฟังเขาไปเจออุบัติเหตุเกือบจะเสียชีวิตหลายคนเลยนะ
ประวัติความเป็นมาของบ้านหลังนี้ที่พี่ฟ้าอยู่นะปัจจุบัน
คือตอนแรกเนี่ยพอถึงวาระเวลาที่จะเปิดหีบเนี่ย เราก็ต้องหาบ้านหลังใหญ่ๆใช่ไหมคะเพราะตามคำทำนายแล้วคำสาปแช่งเนี่ยคือถ้าใครเปิดก่อนปี 2565 มันต้องวิบัติ แล้วทำกินก็ไม่ขึ้นก็เป็นเรื่องเหตุที่ดึงให้เราจะต้องซื้อบ้านหลังหนึ่งที่เราต้องวิ่งหาบ้านที่หลังที่ใหญ่
ครับ
ที่พอที่เราจะเก็บสิ่งของล้ำค่าเหล่านี้ก็มาเจอบ้านหลังนี้โดยที่มีคนแนะนำมาทีแรกเขาบอกว่าฝรั่งเนี่ยเขาทะเลาะกับภรรยาเลิกกับภรรยาแล้วกลับต่างชาติบ้านก็เลย
ทิ้งเอาไว้
ทิ้งไว้เราก็บอกเอาพาไปดูเลยพอมาดูปุ๊บก็เข้ามาทางประตู2ฝั่งโน้นค่ะขนลุกเหมือนมีลมอะไรปะทะหน้าเราเลย แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย ประตูซ้ายขวาไม่ได้เปิดแต่ลมมันวิ่งผ่านหน้าได้อย่างไรคนที่ขายบ้านเขาก็ไม่บอกด้วยว่าบ้านหลังนี้ร้างมาถึงเกือบ10 ปี
โอ้
โดยที่ว่าใครก็ไม่สามารถซื้อบ้านหลังนี้ได้ซื้อเขาก็มีอันเป็นไป
คือจะซื้ออยู่แล้ว
ซื้อแล้วไม่ทันได้เข้าอยู่ก็จะมีอันเป็นไป
แล้วมารู้ตอนไหนว่าจริงๆชาวต่างชาติคนนั้นที่บอกกลับประเทศไปเขาไม่ได้กลับประเทศ
เขาเสียชีวิตตรงนี้ <laughs> เลยแต่มารู้หลังจากที่ว่าสั่งช่างให้มาตกแต่งบ้านเพราะคฤหาสน์เนี่ยมันโทรมมากก็เลยหมดเงินไปเยอะและรู้ว่าช่างก็โกงห้องก็ยังไม่ทันเสร็จเราก็เลยตัดสินใจมานอนข้างบนเลย
นอนก่อนแล้วบ้านยังไม่
ซึ่งไม่รู้เลยว่าห้องนั้นเป็นห้องนอนเขาด้วยก็โดนดึงค่ะ
เฮ้ยหลับอยู่ดึงขา
จริง เหมือนเขาจะทำให้เรารู้ว่ามีอะไรบางอย่างอยู่ในนี้โดยเราก็เริ่มสงสัยเดี๋ยวเปิดไฟเดี๋ยวปิดไฟเสียงสวิตช์เราก็เลยมีความรู้สึกว่าแสดงว่ามีอะไรบางอย่างที่จะสื่อให้เรารู้ก็เลยได้อธิษฐานจิตว่า ถ้าบ้านหลังนี้มีสิ่งใดที่ข้าพเจ้าไม่รู้ขอให้ข้าพเจ้าได้รู้เถิดก็หลับกลางวันนั่งสมาธิแล้วดันไปหลับพอหลับปุ๊บไปเห็นหน้าฝรั่งเขานุ่งกางเกงแบบใหญ่ๆอะฮะแบบผูกเอวแล้วก็ใส่รองเท้ายางแล้วก็ใส่เสื้อสีขาวตัวใหญ่ก็คือแบบในภาพนั้นเลย
อ่ะ เลยเป็นที่มาของภาพนี้
ก็เลยมาเริ่มถามข้างบ้านพอที่สุดแล้วเขาบอกว่าชื่อคุณโรเบิร์ต
คุณคือท่านนี้
ใช่ค่ะ
ได้ยินประวัติของพี่ฟ้าว่าไม่ใช่บ้านหลังนี้ตรงลำลูกกาที่เดียวที่พี่ฟ้าอยู่แล้วโอ้โห
อยู่ได้นาน
อยู่ได้นานก่อนหน้านี้ที่บอกว่าอยู่เมืองทองธานี
ตรงนั้นน่ะที่ตรงหัวมุมเป็นทางสามแพร่งซึ่งเป็นบ้านอาถรรพ์เหมือนกัน พอเราจะมาซื้อมีแต่คนทักว่าอย่าซื้อเลยอย่าอยู่เลยเพราะตรงนี้ใครอยู่เนี่ยไม่เกิน3 เดือนทำธุรกิจก็เจ๊ง ถ้าเธอมาเนี่ยเธอไม่ต่ำกว่าเจ้าที่20แล้ว ทุกคนบอกว่าเธอต้องไปดูฮวงจุ้ยก่อนบอกฉันไม่ดูหรอกฮวงจุ้ยเพราะฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดคือการปฏิบัติตัวของเรา อย่างเช่น เวลาเราไปทำธุรกิจที่ไหน ถ้าเราปรึกษา10คนก็10ความคิดเพราะฉะนั้นเวลาเราทำอะไรเดินหน้าถ้าเราคิดว่าถูกว่าควรหรือสิ่งที่เราทำถูกต้อง หรือถ้าเราสร้างบุญสร้างกุศล ถ้าเราไม่ทิ้งบุญบุญก็ไม่ทิ้งเรา ก็เลยไม่ยอมกับคำคัดค้านเขาบอกว่าบ้านหลังเนี้ยใครอยู่ไม่เกิน3เดือนเจ๊งหมดบอกเดี๋ยวฉันจะอยู่ให้ดู แล้วก็อยู่ไป10ปีเนี่ย
ไม่มีอุปสรรคไม่เจออาถรรพ์อะไร
ไม่มีอะไรเลยไม่เจออาถรรพ์อะไรเลย
happy ดี
ฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดอยากบอกทุกคนว่าอยู่ที่เราปฏิบัติ ถ้าเราปฏิบัติดีเราอยู่ที่ไหนก็ได้ แต่ถ้าเราปฏิบัติไม่ดีต่อให้บ้านหลังนั้น
ครับ
จะเป็นบ้านที่ดูดีสวยงามทรัพย์สินมากมาย แต่ถ้าเราปฏิบัติไม่ดีสิ่งของเหล่านั้นก็ค่อยสูญหายไป
ครับนี่คือประวัติความเป็นมานะฮะบ้านหลังนี้3 ปีที่พี่ฟ้าเข้ามาทั้งเปิดกรุอยู่อาศัยและปัจจุบันก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เปิดให้ผู้ที่เลื่อมใสศรัทธาหลวงปู่โตสามารถมาศึกษามาเรียนรู้วัตถุโบราณต่างๆได้เลยนะฮะถ้าจะมาก็ search ใน Google ได้เลยสถานีโทรทัศน์ฟ้าให้ทีวี
ใช่ค่ะ ภาษาไทย
ที่เดียวกันนะครับหรือเข้าไปติดตามพี่ฟ้าได้ที่เพจฟ้าให้ทีวีเช่นเดียวกันนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ฟ้านะครับขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณช่อง5 เช่นกันค่ะ
แต่ยังไม่จบนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องมาขอความรู้พี่ฟ้าด้วยเรื่องของการเปิดกลุ่มนะฮะแล้วก็เห็นว่าพี่ฟ้าเนี่ยก็มีเมตตาถ้าไปเจอหมาแมวจรจัดที่ไหนบาดเจ็บที่ไหนโอ้โหรับเลี้ยงดูแลอย่างดีเลย
ขอบคุณ โอ้ฝั่งนู้นค่ะ เป็นเกือบ100ตัวเป็นคฤหาสน์
โอกาสหน้าพี่ฟ้าพาทัวร์นะครับ
ค่ะ
ครับขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณช่อง5ค่ะ